การอ่านทำนองเสนาะ ความดีความชั่ว ประพันธ์โดย หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไร ได้ผล อย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดี มีทั่วไป ความชั่วสาย อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย